วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ทุกท่านมาดูนะครับ มันสำปะหลังนะครับ ที่ใช้ ผลิตภัณฑ์แมกมาสารจับใบนะครับ รู้จักกับชาวสวนนะครับ เกษตรกรตัวจริงนะครับแนะนำชื่อหน่อยครับที่นี่ที่ไหนครับ
ครับกับผมสวัสดีครับผมนายยอดธงเถาวัน เกษตรกรจังหวัดสระแก้วอำเภอวัฒนานคร ตำบลแพอบ้านเขาพรมสุวรรณครับ มันสำปะหลัง5 เดือนครับ5 เดือนเองครับผมใช้สารจับใบแมกมา
โอ้โห
ผสมกับ ทางใบตามท้องตลาดทั่วไปฉีดพ่นเดือนละครั้งไม่ดีเหมือนนี่ครับ
โอ้ไม่ดีเลย
ไม่ดีเหมือนสารจับใบแมกมา ปีที่แล้วผม อายุ1 ปีหัวยังไม่ดกใหญ่ขนาดนี้อันนี้แค่มัน5 เดือนตั้งแต่ผมใช้สารจับใบแมกมาผสมกับ ปุ๋ยน้ำ ตามท้องตลาดทั่วไปครับฉีดพ่นเดือนละครั้ง
นี้เราจะมาดูนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาดูว่างวดนี้นะครับ เห็นพี่ว่ามันใหญ่มากเลย ผมก็เลยมาติดตามนะครับ เดี๋ยวพี่บอกเลยนะครับ พี่ใช้วิธีดูแลดูยังไง แล้วใช้อะไร แล้วใช้ยังไงถึงผลลัพธ์มันเกิดขึ้นนะครับ
2 ครั้งต่อเดือนครับ
ครับ
แล้วเดือนที่2ก็2 ครั้งต่อเดือน
ครับ
พออายุ60 วันก็ฉีดเดือนละครั้ง
ครับ
มันแปลงนี้ผมฉีด ไป6 ครั้งทั้งหมด
ครับ6 ครั้งทั้งหมดแล้วพี่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับ
ครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์
ครับ
ครับ2 ตัวนี้แหละสารจับใบเมกมากับ ปุ๋ยลาวา
ปุ๋ย ครับผม ก็เห็นผลต่างจากตัวเดิมเป็นยังไงครับ
โอ้ยหลายเท่าเลยครับผมทำมันมา5
หลายเท่า
ปีหัวไม่ใหญ่ไม่ยาวขนาดนี้
ครับ
ครับผม
ได้ใส่ปุ๋ยทางดินไหมฮะ
ใส่ปุ๋ยทางดินปกติครับ
ปกติเนาะเมื่อก่อนใช้กี่กระสอบฮะปุ๋ยทางดิน
ครับ ก็1 กระสอบต่อไร่ครับ
1 กระสอบต่อไร่ทั้งหมดนี้กี่ไร่ฮะ
ทั้งหมดนี้2 ไร่ 3 งานครับ
2 ไร่ 3 งานเนาะแต่ตอนนี้ใช้ปุ๋ยทางดิน เป็นยังไงฮะยังเหมือนเดิมไหม
ลดลงครับ
ลดลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ลดลง 20% ครับ
20%เนาะ
ใช้ปีแรก
อ๋อเพิ่งใช้ปีแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าจะใช้ตัวนี้ดีไหมนะครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วมาดูนะครับผลลัพธ์นะครับพี่ผลลัพธ์โอ้โหให้ทุกคนเห็นนะครับ เกษตรกรนะครับ ที่อยากปลูกมันสำปะหลังนะหัวดกหัวใหญ่นะครับ แป้งเยอะนะครับแนะนำเลยนะทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ผมตื่นเต้นนะ
ไม่เคย ผม ทำไร่มันมา5 ปีไม่เคยใหญ่ยาวขนาดนี้เพราะดินแปลงนี้จะไม่ค่อยดีไง
ครับ โอ้โห
เพราะดินมันจะแข็งกระด้าง แต่ปีนี้รู้สึกว่ามันใหญ่ใหญ่ผิดปกติครับ
โอ้ใหญ่ผิดปกติเพราะ2 ตัวนี้เลยเนาะ
ครับครับไร่ละ10 ตันไม่ขาดหรอกครับ
โอ้โหเนี่ยหวังนะ10 ตันเนาะ
ต่อไร่ ครับ มันก็ราคาดีด้วย3.50 บาท
โอ้โห
แป้งก็ไม่ขาด 29% ครับ ถ้าแป้ง 29% ก็ได้3 บาทกว่าครับ3.40 บาทได้
ครับ
สารจับใบแมกมาผสมกับปุ๋ยน้ำลาวาฉีดท่อนมันครับฉีดท่อนก่อนปลูก
อ๋อฉีดท่อน
ครับ
ปลูกช่วยให้มันเร่งรากหรือยังไงฮะ
ช่วยให้ รากเยอะแล้วก็พืชแข็งแรงโตไวครับ
โอ้ถึงได้ต้นพันธุ์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็หัวมันใหญ่
ครับ แล้วมันก็จะเกิดมาสมบูรณ์มากครับ
นะ
ถ่ายเร็วนะ
หนึ่ง
เอาหนึ่งสองสามโอ
ว้า
้
โอ้ยนี่อ่ะ
โอ้โห เอา
โค้ชแม็กถือปุ๋ย
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ให้เห็นชัดนะ
อันนี้ขึ้นอันนี้ฝั่งนี้ขึ้น
โอ้โห ไม่คือ
ทำไมถ่าย
โอเค
ใหญ่จนต้องขนกลับบ้านด้วยโอ้โห สุดยอดจริงๆแมกมากับ ปุ๋ยลาวา
ครับตอนนี้คือผลลัพธ์นะครับที่ใช้สารจับใบแมกม่ากับปุ๋ยน้ำลาวานะครับจนผมต้องขอซื้อกลับไปที่บ้านเลยนะครับกลับไปกรุงเทพนะครับนะมาดูครับ
ใหญ่จริงๆครับ
โอ้โหดูนะ
ผมยังตกใจเลยเจ้าของไร่
นี่ฮะ เหรอ
<laughs> ไม่เคยเห็นใหญ่ยาวขนาดนี้
โอ้โห นี่ฮะ
ครับ
หนักมากเลย
ครับประมาณกี่กิโลฮะตอนนี้
ประมาณ10กว่าโลขึ้นครับ
10 กว่ากิโลเนาะ
เพราะว่าถ้าเฉลี่ยต่อไร่น่าจะไม่หลุด10 ตันครับเพราะไร่หนึ่งเราปลูกประมาณ1,000 ต้น
โอเคขอบคุณมากมากครับพี่ที่ ตัดสินใจใช้แมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ รู้สึกประทับใจมากครับไม่ผิดหวัง
ครับผม
ครับผม